วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมคุณถึงควรเปิดเหอะ Mualani นะครับถ้าเกิดว่าคุณรักในการผจญภัยใน Natlan ครับส่วนเรื่อง damage เนี่ยก็ไม่ได้แย่ครับทำได้ถือว่าดีเลย rotate นึงเนี่ยทำ damage ได้ประมาณเกือบเกือบล้านครับแต่ว่าไม่ถึงล้านนะมูลค่า artifact ที่ผมใช้อยู่มันแค่ประมาณ ยี่สิบ กลางๆ มันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นครับแต่ผมเชื่อว่าคุณดันไปถึงล้านได้แน่ๆฮะประจำตัวนะไอ้ถึงล้านเนี่ยแต่ก็ต้องจั่วหัวแบบนี้ก่อนเลยนะครับว่ามันดูแล้วทรงควรจะเป็นตัวละครที่เปิดก่อนผจญภัยใน Natlan ฟินแล้วก็สบายก่อนแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะมีตัวละครอื่นๆมาทำหน้าที่แบบนี้ได้โอเคมันอาจจะไม่เร็วเท่าแต่ว่ามันควรจะมีคุณภาพชีวิตในเรื่องนี้ด้วยครับอย่างน้อยก็ไอเรื่องสไลเดอร์ครับผมว่ามันมีตัวอื่นใช้ได้แน่ๆไม่ได้ใช้แค่เฉพาะ Mualani หรอกแต่เรื่องความเร็วเวลาเคลื่อนที่บนน้ำอะไรแบบนี้ก็อาจจะแค่เฉพาะ Mualani ครับตัวอื่นก็อาจจะมีแต่ว่าไม่ได้เร็วขนาดนี้ก็ว่ากันไปเดี๋ยวสรุปให้แบบง่ายๆก่อนนะครับสำหรับคนที่จะเปิดตัวตัวนี้เนี่ยเหมาะกับทีมแบบไหนและก็คนแบบไหนที่อยากจะได้ตัวละครแบบนี้เข้าไปในทีมครับต้องเข้าใจว่าน้องเป็นตัวละครที่เน้นปิดปฏิกิริยาธาตุด้วยตัวเองฉะนั้นหมายความว่าน้องเป็นคนทำระเหยโดยการที่เอาน้ำปิดไฟครับซึ่งตัวละครที่เน้นทำระเหยทุกฮิตเนี่ยในความเป็นจริงแล้วณปัจจุบันแม่งยังไม่มีครับส่วนใหญ่เราจะเล่นให้เซียงหลิงเป็นคนปิดระเหยแทนครับส่วนคำถามที่ว่าเอ้าแล้วอย่างนี้เราย้ายเซียงหลิงไปเป็นคนแปะไฟแล้วเอาน้องมาเป็นคนปิดไฟของเซียงหลิงโดยการ vaporize เนี่ยมันคุ้มจริงๆเหรอคำตอบคือมันก็ดีครับโดยพื้นฐานปกติแล้วถ้าเซียงหลิงคุณของ full เนี่ยเราเล่นแค่เบนเน็ตบวกกับเซียงหลิงแล้วก็คาซึฮะสามตัวมอนแม่งก็กากหมดแล้วครับฉะนั้นการที่ใส่น้องไปตัวไปปิดไฟของเซียงหลิงมันก็จบยังไงเซียงหลิงมันก็ยังแรงอยู่แค่มันไม่ได้แรงขนาดเดิมเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของการระเหยโดยที่คุณใช้ไฟปิดน้ำเนี่ยข้อดีคือมันทำได้ทีแต่ว่าข้อเสียคือมันได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น base เวลาเรามีความชำนาญธาตุมันก็เลยบวกไม่ได้เยอะมากครับแต่ว่ากลับกันของ Mualani เนี่ยมันได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ใช่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความชำนาญธาตุก็จะยิ่งได้ผลมากขึ้นไปอีกครับแต่ว่า เอช พี ยังคุ้มกว่าความชำนาญธาตุอยู่จากที่ผมลองเช็คมานะครับส่วนความจำเป็นสำหรับคนที่อยากจะเปิดเนี่ยผมพูดเลยนะว่าผมให้ความสำคัญกับการวิ่งใน Natlan ซะมากกว่าครับเพราะในความเป็นจริงแล้วเบนเนตเซียงหลิงสองตัวมันก็ถือว่าแรงมากด้วยตัวมันเองอยู่แล้วครับการที่เปิดน้องมาเพิ่มมันก็ถือว่าดีขึ้นและก็ไม่ได้เป็นตัวที่ damage ไม่ดีด้วยครับส่วนกรณีคนที่คิดว่าอุ้ยอย่างเงี้ยเรามี Neuvillette แล้วเราจะเปิดน้องมาดีไหมคำตอบคือถ้าคุณไม่ได้อยากจะวิ่ง world สบายขึ้นคำตอบคือไม่ครับเพราะว่าพี่นิวก็ยังคงแรงกว่าอยู่ดีแต่สำหรับน้องเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แรงมากๆแล้วตัวหนึ่งนะครับแต่ว่า damage เซียงหลิงคุณลดลงนะแล้วก็ต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่ามันจะมี mechanic ตัว passive อันนี้เขาพยายามให้เราเล่นกับตัวละครที่มาจาก Natlan เพื่อให้ตัวท่าไม้ตายเรามันแรงขึ้นครับก็เลยคิดว่าอนาคตน่าจะมีตัวแปะไฟดีๆที่อยู่ที่ Natlan ละมั้งอันนี้ไม่ leak นะครับแล้วก็ผมไม่ได้คุย leak แค่ดูจาก skill แล้วมันควรจะเป็นแบบนั้นฉะนั้นถ้าคุณโฟกัสที่เปิดมาวิ่ง world เนี่ยตอบโจทย์มากแน่ๆแล้วก็ damage เนี่ยไม่ได้เป็นตัวละครหางแถวครับถือว่าเป็นตัวละครที่ damage ทำได้ค่อนข้างสูงมากเลยตัวหนึ่งครับฉะนั้นก็ไปตัดสินใจเอาละกันแต่น้องเป็นคนปิดปฏิกิริยานะไม่ได้เป็นคนแปะให้ คนอื่นมาปิดของน้องสำหรับเรื่องแรกที่เราต้องคุยกันก็คือเรื่องของความแว้นของน้องครับคือความแว้นของน้องเนี่ยจริงอยู่ครับที่มันสามารถจะแว้นได้ทุกๆที่แต่ว่าความสำคัญและจุดพิเศษของน้องก็คือเวลาที่น้องอยู่บนน้ำหรือว่าอยู่บนโฟจิสตันเหลวไอโฟจิสตันเหลวก็คือลาวานั่นแหละครับน้องจะใช้ตัวพลังงานวิญญาณราตรีซึ่งก็จะเป็นหลอดที่อยู่ตรงข้างๆของคุณเวลาที่คุณกดขึ้นบอร์ดมานั่นแหละครับหรือใช้หลอดโฟจิสตันลดลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อน้องอยู่ในเมือง Natlan ครับไอหลอดวิญญาณราตรีก็คือหลอดที่มันเป็นสีแดงๆบนหลอดเลือดน้องนั่นแหละครับตรงนี้สามารถหาจุดเติมได้หลายที่เลยไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันอย่างนี้หรือว่าคุณอยู่ตามพื้นที่ที่มันจะมีตัวคริสตัลโฟจิสตันอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะดูดเข้าตัวไปเองมันก็เติมได้เช่นเดียวกันครับฉะนั้นถ้าคุณอยู่ใน Natlan เนี่ยตอบโจทย์มากโดยเฉพาะถ้าคุณอยู่บนน้ำหรือว่าโฟจิสตันเหลวที่เรียกว่าลาวานั่นเองครับไอ้โฟจิสตันเหลวต้องบอกก่อนนะว่าตัวละครตัวอื่นนะปัจจุบันไม่มีใครลงได้เลยนะมีแค่น้องคนเดียวเลยที่ลงได้แล้วไม่เสียเลือดส่วนถ้าคุณเอาไปเล่นนอกพื้นที่ Natlan เนี่ยมันจะลดลงแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่ เจ็ดสิบห้า หมายความว่าหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับและอย่างหนึ่งก็คือต่อให้คุณอยู่ในพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำมันคุณสามารถวิ่งไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะมีหลอดขึ้นที่ตัวลำดับที่น้องอยู่ครับพอหลอดมันเต็มคุณสลับตัวน้องมาเนี่ยน้องก็จะออกมาแล้วขึ้นบอร์ดแว้นมาให้คุณเลยครับไปทำให้เวลาวิ่ง world เนี่ยเร็วขึ้นมากๆแค่ใส่น้องเข้าไปครับแล้วมันก็จะมีพวกพื้นที่พิเศษซึ่งผมเรียกว่าสไลเดอร์นะครับถ้าคุณเอาน้องไปยืนตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันจะมีการขึ้นเป็นแสงที่สว่างขึ้นมาให้รู้ว่าน้องขึ้นได้ประมาณนั้นแหละครับฉะนั้นถ้าเอามาวิ่ง world ใน Natlan โอ้มีหลายอย่างช่วยได้เยอะครับแล้วก็มันคงมีพื้นที่อื่นๆที่น้องใช้ได้ดีมากๆด้วยยังไงก็พิมพ์ Comment ไว้ด้านล่างได้นะครับว่าคุณเปิดน้องแล้วคุณเอาน้องไปแว้นที่ไหนมาบ้างแล้วก็มันดียังไงครับส่วนใครที่สงสัยเรื่องว่าการที่เอาน้องไปอยู่บนบอร์ดแล้วมันกดกระโดดตีมอนได้ไหมคำตอบคือได้ครับและก็ผมกดตีมอนให้แล้วด้วยแบบที่จะตายเองอยู่แล้วคำตอบก็คือ damage มันเท่ากันกับคุณกดตีธรรมดานั่นแหละครับเพราะตัวคุณ talent มันอยู่ที่ skill มันอยู่ที่ตีปกติแต่แปลว่ามันกระโดดตีได้มันเสียเวลากว่าแต่ว่าถ้าคุณว่ามันเท่ก็กดดูครับผมอัดมาให้ตามสั่งแล้วนะคุณเรื่องต่อไปก็คือ gameplay ดูสนุกครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบครับยังไงครับพี่เราคุยเรื่อง skill ก่อนครับอย่าง skill เนี่ยการทำงานคือคุณจะต้องเอาตัวไปนั่งชนมอนครับชนมอนเพื่อเอา stack ครับมันจะเป็นสัญลักษณ์เป็นลูกกลมๆอยู่ทางด้านซ้ายมือของหลอดค่าวิญญาณราตรีครับเต็มสามแล้วถึงกดตีซึ่งถ้าคุณโดนมอนตีเราขัดจังหวะเราเนี่ยแล้วเราล้มไปสักครั้งนึงเนี่ยเราจะไม่สามารถวนสามรอบได้ครับเราจะวนได้แค่สองรอบเท่านั้นแล้วบนบอร์ดเนี่ยมันก็ไม่น่าอภิรมย์ขนาดนั้นสำหรับใครหลายๆคนเพราะว่ามันต้อง dash ซ้าย dash ขวา dash ซ้าย dash ขวาหรือถ้าเป็นบอสเนี่ยก็ dash ชนค้างไว้ก็ได้ครับแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะมองว่า gameplay แบบนี้มันน่าเบื่อได้แล้วไอ้การ dash ซ้าย dash ขวาถึงแม้ว่าแอนิเมชันมันจะทำให้มัน smooth มากๆแล้วก็ตามแต่ผมเชื่อว่ามีคนเมาแน่ๆครับและตัวท่าไม้ตายเนี่ยก็เป็น damage ที่ delay ด้วยครับคือท่าไม้ตายของน้องเวลาเรากดนะครับมันจะไม่ได้ยิงแล้วโดนศัตรูทันทีเลยยกเว้น hitbox มอนมันใหญ่นะครับมันจะยิงไปก่อนแล้ว delay นิดนึงแล้วถึงจะโดน damage ครับบางทีมันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดว่าทำไมมันช้า แบบนั้นก็เป็นได้ครับแถมเรื่องของ skill ของน้องเนี่ยคุณกดคลิกซ้ายเพื่อทำการโจมตีแล้วก็เคลียร์ stack คุณทิ้งมันแรงมากก็จริงครับแต่มันเป็นมอนเดี่ยวครับซึ่งถ้าระบบล็อกเป้าอัจฉริยะของคุณไปตีผิดตัวเช่นไปตีมอนที่มันจะตายแล้วยับแมวทันทีครับหรือคุณกดแล้วมอนมันดันโดนอะไรสักอย่างตายไปก่อนน้องจะเอ๋อทันทีแต่คุณเสีย cooldown ในการกดคลิกตีเลยครับเท่ากับว่าคุณเสียหายไปเลยหนึ่งทีฟรีๆซึ่งยังไงคุณก็กดได้แค่สามทีอยู่แล้วต่อให้จะเสียแค่ cooldown ตรงนี้และไม่ต้องเก็บ stack ใหม่ก็ตามครับนั่นหมายความว่ามันมีความน่ารำคาญอยู่ในตัวมันเองครับเดี๋ยวคุณเล่นแล้วคุณจะเจอเองใน footage คุณก็น่าจะเห็นแล้วว่ามอนตายปุ๊บพอกดคลิกตีปุ๊บน้องเอ๋อไปเลยทันทีแต่เรื่องมอนหมู่เนี่ยมันจะมี damage ส่วนพิเศษเพิ่มขึ้นมาได้นะครับโดยในส่วนนี้เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขว่าตัวศัตรูต้องมีมากกว่าหนึ่งตัวโดยที่ damage ของเราจะลดลงครับไอ้ลดลงนี่ไม่ใช่ damage ตอนพุ่งชนเราลดลงนะครับพุ่งชนมันก็เป็น damage หนึ่งฮิตเหมือนเดิมแต่ว่ากับตัวศัตรูเนี่ยถ้ามันมีมากกว่าหนึ่งตัวมันจะมีการยิง missile ออกไปแล้วก็ missile จะเป็น damage ที่ตามมาทีหลังครับมันจะเข้ามาพร้อมๆกับตอนที่ปาปักเป้ากลับมาเข้าตัวเราครับมันเลยจะดู delay ไปนิดนึงแล้วก็ damage มันจะเบาลงไปได้สูงสุดถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยถ้ามอนมีมากกว่าสามตัวครับแต่เอาเป็นว่ามันแก้ปัญหามอนหมู่ได้ครับแล้วก็ไอ้ปาปักเป้าที่กระเด็นไปเนี่ยมันมีประโยชน์กับคุณนะครับพอปาปักเป้ากลับมาเข้าตัวคุณคุณจะได้ตัวพลังงานวิญญาณราตรีกลับขึ้นมาครับซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญให้เราสามารถกดคลิกซ้ายตีได้สามครั้งถ้าไม่มีไอ้ปักเป้าตัวนี้คุณกดได้แค่สองครั้งเท่านั้นครับเรื่องต่อไปก็คือตัว skill เนี่ยไม่ได้แปะธาตุดีครับมันเอาไว้เน้นปิดปฏิกิริยาธาตุครับซึ่งการปิดปฏิกิริยาธาตุที่คุ้มค่าที่จะทำมันมีแค่ปฏิกิริยาเดียวเลยคือระเหยหมายถึงที่น้องเอามาปิดนะครับซึ่งการจะมาระเหยสำหรับตัวแปะไฟดีๆเราก็ใช้แค่ตัวเดียวก็พอแต่การที่คุณเอาไปเล่นกับ Burning และใช้กับตัวแปะไฟที่ไม่ได้แปะทีอย่างดีเฮียเนี่ยก็ทำให้เราสามารถแปะไฟได้เพียงพอให้น้องติดระเหยทุกครั้งได้ครับและตัวคูณ skill ของน้องถือว่าแรงมากๆนะครับที่เลเวลเก้าเนี่ยตัวคูณก็มหาศาลมากๆแล้ว damage ก็จะเห็นอยู่ครับว่ามันแรงขนาดไหนและอย่าลืมว่าคุณมีการ stack ค่าความชำนาญธาตุได้ด้วยเท่ากับว่ามูลค่า artifact ของคุณจะสามารถนับไปทั้ง เอช พี ความชำนาญธาตุ Critical แล้วก็ค่ารีพลังงานที่ใช้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบได้เลยครับสำหรับการกดท่าไม้ตายเลยทำให้เราสามารถทำมูลค่า artifact ของน้องได้ง่ายด้วยแล้วก็ดัน damage ได้เยอะเพราะว่าเอาค่าความชำนาญธาตุมาบวก damage ได้นั่นเองครับแล้วมันก็การันตีติดระเหยทุกรอบแบบไม่ต้องปวดหัวด้วยเพราะว่าน้องไม่แปะน้ำเลยฉะนั้นใครฝันว่าจะเอาน้องมาชนมอนแล้วก็มีมะเฟืองตกหยุดฝันได้เลยคุณมันไม่ work และย้ำอีกทีไอ้กดคลิกซ้ายตีจากตอนที่คุณมี stack เนี่ยมันโดน damage แค่ตัวเดียวนะครับไอ้ missile ที่ตามออกมาต่างหากซึ่งจะโดนตัวอื่นๆได้แต่มันเบากว่าส่วนเรื่อง skill นะครับมันจะมี cooldown อยู่ที่หกวินาทีซึ่ง cooldown จะเริ่มนับหลังจากที่คุณลงจากบอร์ดแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่บนบอร์ดนานมากๆแล้วคุณใช้พลังงานโฟจิสตันไม่ได้ใช้โปรค่าวิญญาณราตรีเนี่ยพอคุณกดลงบอร์ดคุณขึ้นบอร์ดใหม่ได้เลยครับเรื่องต่อไปก็คือคุณอาจจะต้องรอ full team ก่อนครับถึงจะมี damage ที่มากกว่านี้ได้คือตัวท่าไม้ตายของเราเนี่ยมันแรงนะครับ เก้าสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นี่แรงแบบแรงไร้สาระมาก cooldown ก็แค่สิบห้าวิแต่ว่า rotate น้องเกินสิบห้าวินะครับแถมพลังงานธาตุที่ใช้เนี่ยก็แค่หกสิบหน่วยซึ่งมันไม่ได้เสียหายอะไรมากเพราะ skill น้องเนี่ยก็ gen เยอะพอสมควรเลยครับจะได้ตอนที่คุณกดคลิกซ้ายตีอนูธาตุถึงจะลอยเข้ามาครับแต่ว่ามันไม่ได้ได้รัวๆนะคุณได้แค่ทีเดียวนะแต่ถ้าเกิดว่าเลย cooldown ของ skill ไปแล้วมันก็กลับมาได้เพิ่มได้นะแต่ไอตัว passive อันนี้ต่างหากครับที่เป็นตัวที่บอกเราว่าเอ๊ะมันจะมีตัวอื่นใน Natlan เอามา combo หรือเปล่านะเพราะว่าขอแค่เรามีตัวละครอื่นๆที่เป็นตัวละครจาก Natlan เพิ่มขึ้นเนี่ยการติดวิญญาณราตรีปะทุจะสามารถติดได้ถี่ขึ้นนั่นเองครับโดยวิญญาณราตรีปะทุเนี่ยมันซ้อนทับได้สามขั้นครับลักษณะเวลาติดจะเป็นแบบที่คุณเห็นในจออย่างนี้เลยแต่ว่ามันติดได้ไม่ถี่มากครับและแต่ละ stack ก็จะให้ตัวคุณถ้าไม่ตายคุณเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าพอรวมกับถ้าไม่ตายคุณที่เลเวลเก้าแล้วก็มี stack เต็มอีก สี่สิบห้าเนี่ยกลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคุณคือมันมีเศษนิดหน่อยคุณปัดให้ผมเถอะนะฉะนั้นไอ้ damage ส่วนที่เพิ่มมาเนี่ยบวกมาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับคุณหมายถึงของ damage ต้นเดิมนะเยอะมากๆครับแล้วไอ้วิญญาณราตรีปะทุคืออะไรล่ะไอ้ตัววิญญาณราตรีปะทุนะครับถ้าคุณอยากอ่านเองนะครับคุณกดตัว G ขึ้นมาส่วนแพลตฟอร์มอื่นที่ไม่ใช่คอมผมไม่รู้ผมขอโทษแล้วคุณ search ว่ารามันก็ขึ้นแล้วครับวิญญาณราตรีปะทุเนี่ยมันจะเป็น status ที่คุณจะสามารถติดได้ทุกๆสิบแปดวินาทีต่อหนึ่ง stack ครับหมายความว่าถ้าคุณใส่ตัวละคร Natlan แค่หนึ่งตัวซึ่งก็คือตัวน้องเองนะครับเพราะว่านับตัวเองด้วยมันก็จะมีการติดได้เพียงแค่ครั้งเดียวต่อ rotate เท่านั้นสองตัวเนี่ยก็อาจจะมีสองครั้งได้ถ้าคุณยืด rotate แต่ว่าผมว่ามันคุ้มค่าที่จะยืดอยู่ครับเพราะว่ามันยืดอีกแค่นิดเดียวเองส่วนถ้าคุณมีสามตัวเนี่ยคุณจะสามารถติดได้เต็มๆเลยสอง stack แน่ๆครับแต่ว่ามันไปไม่ถึงสามแล้วครับคุณยืดได้ไม่ถึงยี่สิบเจ็ดวินาทีแน่ๆโดยเงื่อนไขที่คุณจะได้วิญญาณราตรีปะทุเนี่ยคือเพื่อนในทีมคุณใครก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละครจาก Natlan ทำการโจมตีใส่ศัตรูแล้วเป็น damage ธาตุครับย้ำว่าธาตุและกายภาพแม่งไม่นับเป็นธาตุฉะนั้นเพื่อนคุณทำอะไรก็ได้แล้วติดเป็น damage ธาตุขึ้นมาเดี๋ยวราตรีปะทุมันเด้งขึ้นมาให้คุณได้เองครับแต่ณปัจจุบันเราก็ใส่แค่น้องคนเดียวอยู่แล้วถ้าจะเอาแบบ full เนี่ยก็ต้องใส่สามตัวครับส่วนเรื่องทีมนะครับหลักๆน้องถูกออกแบบมาให้เล่นโดยการที่ให้น้องเป็นคนปิดระเหยครับเดี๋ยวผมให้ทีมที่มันน่าเล่นไปก่อนแล้วก็เป็นทีมที่มันเป็นทีมปกตินะทีมที่หนึ่งก็คือทีมที่เราใช้น้องเองใช้เซียงหลิงแล้วก็ใช้เบนเน็ตเพื่อให้เซียงหลิงมีพลังงานง่ายๆไม่งั้นเซียงหลิงทำพลังงานยากมากๆครับอีกตัวหนึ่งคุณจะใส่เป็นปู่จงลี่ไว้เพื่อลดต้านทานให้ทั้งตัวน้องเองแล้วก็เซียงหลิงก็ได้เพราะว่ามันลดต้านทานนานครับส่วนใช้คาซึฮะมันยากผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าคุณต้องทำ double ครับก็คือทำทั้งน้ำแล้วก็ทำทั้งไฟซึ่งผมไม่ขึ้น footage ให้นะอันนี้มันยากแต่ผมรวมเป็นทีมแบบเดียวกันเลยเพราะว่าอีกสล็อตหนึ่งมันคือสล็อตฟรีครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเอมิลี่มาแทนปู่ก็ได้เหมือนกันครับเป็นการเสริม damage ของเอมิลี่เข้าไปด้วยอีกคนนึงแล้วก็ทำให้น้องสามารถไปใส่พวก Artifact Set Burning ได้ครับอันนี้มาตรฐานสุดผมว่าเล่นง่ายเล่นสบายครับส่วนอีกทีมหนึ่งคือทีมสำหรับคนที่อยากจะใส่ฟูรินะเข้าไปถ้าคุณจะใส่ฟูรินะเข้าไปเนี่ยผมขึ้น footage ให้ดูเลยแล้วกันครับถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นดีเฮียบวกกับหมอไปไม่พอครับมันไม่ติดไฟเอาไม่อยู่ครับมันต้องเป็นมอนที่ช่วยแปะไม้ให้ตัวเองด้วยเท่านั้นครับถึงจะเอาอยู่แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนสล็อตแปะไฟเป็นตัวละครเซียงหลิงแทนคือตอนนี้ไม่ยังไม่มีตัวอื่นเนี่ยคุณเข้าใจผมด้วยนะคำตอบคือมันโอเคครับใช้งานได้เร็วด้วยครับ damage ถือว่าแรงเลยเพราะว่าเราเอาฟูรินะมา buff โบนัสความเสียหายให้เซียงหลิงแล้วก็ตัว Mualani เองก็ได้ครับมันก็เลยถือว่าตอบโจทย์โดยการที่เราเปลี่ยนตัวแปะไฟเป็นเซียงหลิงแทนเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีตัวอื่นก็ไปรอกันแล้วกันว่า Natlan จะมีไหมเป็นเมืองไฟถ้ามันไม่มีแบบเซียงหลิงก็ ครับยอมแพ้ส่วนกรณีที่คนถามว่าแล้วไอการที่คุณขึ้นบอลแล้วกดตีปกติเนี่ยมันจะสามารถ trigger พวกดาบน้ำชิงชิวได้ไหมของเปโตได้ไหมอันนี้ผมไม่ขึ้น footage ให้แล้วกันเนาะมันไม่เหมาะที่จะใช้หรอกครับเพราะว่าประมาณสองวิสามวิคุณถึงจะกดคลิกซ้ายได้ทีหนึ่งมันไม่น่าใช้หรอกครับคุณเชื่อผมถ้าคุณกลัวแล้วคุณจะกระเด็นคุณจะมีปัญหาคุณใส่จงที่ไปเถอะครับอย่างน้อยมันลดต้านทานให้ได้ทั้งไฟแล้วก็น้ำครับส่วนใครที่อยากจะฝืนเล่นเบนเน็ตเซียงหลิงฟูรินะเล่นได้นะครับแต่ว่าเหนื่อยเพราะว่าทั้งฟูรินะแล้วก็ตัวน้องเองเนี่ยใช้ เอช พี ครับมันก็จะเหนื่อยที่ว่าตัวฟูรินะเนี่ย เอช พี จะไม่ค่อยมีเกินครึ่งหลอดบ่อยสักเท่าไหร่นักถ้าเบนเน็ตคุณไม่ได้ทำฮิวแท้มานะทีมอื่นๆที่เป็นทีมแบบอยากจะเล่นเนี่ยมันเล่นได้เลยครับแต่ประสิทธิภาพมันต่างกับทีมระเหยอย่างชัดเจนเพราะว่าเราเอาความชำนาญธาตุมาใช้ไม่ได้แล้วน้ำปิดไฟตัวคูณแม่งสองเท่าครับนี่ขนาดยังไม่บวกความชำนาญธาตุนะคุณส่วนเรื่องของอาวุธนะครับประจำตัวเนี่ยถือว่าแรงฉีกมากๆเพราะว่าอันอื่นมันไม่ได้ตรงสายขนาดนั้นเปอร์เซ็นต์ก็ตามจอที่เห็นเลยครับส่วนใครจะมีวิธีคิดและเปอร์เซ็นต์ต่างกันอันนี้มันก็แล้วแต่ว่าคุณมีการเช็คมายังไงแล้วก็มีการ set up ตัว condition อาจจะแตกต่างกันได้ครับก็ผมว่าไม่ต่างกันเยอะมากหรอกครับแต่ว่ามันต่างแหละคุณก็เลือกเอาตามที่คุณมีและเลือกใช้ได้เลยครับส่วนตะเกียร์นะครับมาเหนือคาดมากเหตุผลที่มันใช้ดีเนี่ยเป็นเพราะว่าได้ทั้งโบนัสความเสียหายแล้วก็ได้ความชำนาญธาตุแล้วก็เป็น base เอ ที เค tier ต่ำอันนี้ผมจัดให้เป็นตัวละครมีธาตุไฟก็คือเบนเนกเซียงหลิงแล้วก็มี Mualani ตัวหนึ่งเป็นธาตุน้ำและอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นไม้หรือหินนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนทีม buff มันก็เปลี่ยนนะเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะไม่เป๊ะตามนี้ส่วนคนที่แบบโอ้พี่ผมไม่มีตังค์เปิดประจำตัวคุณใช้อาวุธเมืองขัดห้าได้เลยครับ แปดสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เรื่องตลกใช้ดีแล้วครับแค่นั้นเพียงแค่ว่าคุณไม่ได้ crit damage เท่านั้นเองครับส่วนกรณีพวก บี พี อ่ะผมไม่ใส่มาให้เพราะว่า crit rate มันล้นคือตัวละครมันมี crit rate เยอะอยู่แล้วไงครับผมก็เลยไม่เชียร์ บี พี แล้วส่วนของโคโคมิเนี่ย damage มันก็จะอยู่พอๆกันกับของตัวเจดเลยครับอาจจะสวิงนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนั้นก็ดูเอาตามที่คุณสะดวกได้เลยคุณมีชิ้นไหนก็คุยมาใช้ชิ้นนั้นได้เลยแต่สุดท้ายผมว่าคนไม่เปิดประจำตัวก็มาจบที่ขัดห้าที่เป็นอาวุธ craft ของเมืองครับเดี๋ยวคุณก็ได้ครบอดทนเอาไว้ส่วน Prototype Amber ต้องเตือนก่อนนะครับถ้าคุณใช้แล้วคุณจะไม่ได้ต้องการค่ารีพลังงานเยอะสำหรับการกดใช้ท่าไม้ตายแล้วนั่นหมายความว่าคุณสามารถนับมูลค่า Artifact ได้น้อยลงแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีมูลค่า Artifact ที่เป็นค่ารีพลังงานเยอะๆเนี่ยแล้วคุณลง เอช พี ลงคีลง อี เอ็ม เยอะๆเนี่ยกรณีแบบเนี้ยไอ้ Prototype Amber ภาษีดูดีขึ้นเยอะเลยครับส่วนอาวุธชิ้นไหน status ประมาณเท่าไหร่ก็ดูเอาตามในจอเลยนะครับผมไปแบบเร็วๆเลยนะคุณกด cap กันเอาเองนะครับมันมีอยู่สามแผ่นก็อย่าเพิ่ง skip ตรงนี้แล้วกันนะคุณ cap เอาส่วนเรื่อง Artifact นะครับผมเชียร์ให้ใส่ประจำตัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพราะว่า Artifact ประจำตัวเนี่ยมันให้ damage คุณที่เยอะมากๆก็คือถ้าเทียบกับไม่ใส่อะไรเลยเนี่ย สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับก็ต้องลงบ่อนกันเลยครับเพราะว่าตัว Obsidian Codex เนี่ยมันให้โบนัสความเสียหายคุณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณอยู่ในสถานะวิญญาณราตรีตลอดอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าถ้าไม่ตายคุณน่ะถ้าคุณกดทันก็ยังได้อยู่ถ้าคุณกดไม่ทันตอนที่คุณกดตีครั้งที่สามหรือครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จะไม่ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะแต่ crit rate เนี่ยไม่ต้องห่วงได้อยู่แล้วครับเพราะขอแค่คุณใช้พลังงานวิญญาณราตรีซึ่งคืนบอร์ดเป็นก็ใช้แล้วคุณจะได้ crit เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีครับแล้วมันอยู่หกวิแล้วมันรีตลอดทุกๆวินะต่อให้พลังงานราตรีคุณหมดแล้วคุณกดใช้ท่าไม่ตายไปเนี่ยยังไงไอ้ crit rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ยังได้อยู่แล้วครับเพียงแค่ว่าคุณจะไม่ได้ตัว สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ส่วนตัวเซต Burning นะครับมันเป็นเซตที่เพิ่มให้โบนัสความเสียหายเราเยอะมากๆครับก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอ ที เค เราไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคุณเปอร์เซ็นต์มันดูดีนะครับมันดูเหมือนแบบโอ้ดูดีเลยครับดูใช้งานได้เลยครับแต่ว่าเงื่อนไขคือคุณต้องทำให้ติด Burning และหลายๆคนเข้าใจ artifact ชิ้นนี้ผิดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะขอแค่ศัตรูติดไฟในระยะเวลาทุกๆหกวินาทีเนี่ยคุณจะได้โบนัสความเสียหายเองครับแต่ถ้ามันไม่ติดไฟเกินหกวิคุณจะค่อยๆเสีย buff ไปไอ้เรื่องโบนัสความเสียหายเนี่ยทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่พอมันกลับมาติดไฟใหม่ยิ่งติดไฟนานเราก็ยิ่งได้มันกลับคืนมาได้เร็วขึ้นแต่ปกติแล้วเราไม่เสียเรื่องนี้แล้วครับยังไงเราได้เต็มแน่ๆเพราะว่าพอเราออกจากสนามไปพอครบสามวิซึ่งเราออกเกินสามวิอยู่แล้วครับเพราะว่าเราต้องไปวน rotate ตัวอื่นยังไงล่ะพอกลับมาเราก็มีเต็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วและพอมันติด burning ขอให้มันติดแบบหกวิติดทีนึงอ่ะคุณก็สามารถใช้ artifact ชิ้นนี้ได้แล้วนะครับฉะนั้นมันใช้ได้นะครับเข้าใจเงื่อนไขด้วยนะส่วนเซตสีน้ำใครมีอยู่แล้วเนี่ยคุยมาใช้ได้เลยครับเพราะว่ามันให้ทั้งโบนัสความเสียหายและก็ให้เรื่องของการโจมตีปกติแต่ว่าถ้าไม่ตายคุณจะไม่ได้แรงมากนะครับไอตัว Heart of Depth เนี่ยเพราะว่ามันจะบวกแค่เฉพาะการโจมตีปกติกับการชาร์จโจมตีเป็นโบนัสความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็โบนัสความเสียหายน้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าไม่ตายของคุณในอนาคตที่มันได้ตัวคูณ damage เพิ่มมาไอเซตน้ำมันจะเบาลงนะครับคุณเพราะว่ามันบวกแค่เฉพาะตีปกติอย่างเดียวแต่ damage หลักเรามาจากตีปกติมากกว่าถ้าไม่ตายครับส่วนเซตอื่นๆคุณก็ลองลองดูแล้วกันครับว่าคุณมีอันไหนให้ใช้และคำถามที่ผมคิดว่าคนถามแน่ๆก็คือเซตที่มันแลดูสายตรงเหมือนกันก็คือตัวเซต Hunter ครับไอเซตเนี้ยมันใช้ลำบากเพราะว่าคุณจะต้องมีการเลือดลดลงเรื่อยๆครับและมันจะให้ crit rate คุณแค่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและมันใช้งานยากครับเพราะว่าถึงแม้ว่าตอนคุณอยู่บนบอร์ดคุณจะมีการกันกระเด็นแต่ว่ามันไม่ได้กันกระเด็นให้คุณเยอะขนาดนั้นถ้าคุณโดนหนักๆคุณก็ร่วงอยู่ดีครับฉะนั้นผมไม่ค่อยแนะนำและไอเซต Golden Tube อย่าหาใส่นะครับคุณ damage skill คุณมันเป็น damage โจมตีปกตินะให้คุณนึกภาพพี่ชายไปได้เลยครับมันทรงเดียวกันเลยคุณมันแค่คิดตัวคูณที่ talent skill แต่ damage มันเป็นโจมตีปกติและอาวุธประจำตัวแม่งก็เป็นโจมตีปกติไอเรื่อง buff เนี่ยสำหรับ option หลักเนาะนาฬิกา อี เอ็ม จะแรงกว่า เอช พี ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับคำตอบคือไม่แตกต่างอะไรกันครับคุณส่วนถ้วยเนี่ย เอช พี กับตัวน้ำจะต่างกันอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวน้ำจะแรงกว่านะครับก็ส่วนหัวเนี่ยเติมค่า crit ส่วนมากจะเป็น critical damage ครับเตือนอีกหนึ่งอย่างก่อนนะครับถ้วยเนี่ยถ้าคุณใส่เป็นน้ำมันจะตรงเปอร์เซ็นต์ตามที่อยู่ในรูปอินโฟกราฟิกที่คุณดูแต่ถ้าถ้วยคุณใส่เป็น เอช พี เนี่ยการใส่โบน้ำยำสองเซตจะแรงกว่าใส่ เอช พี ยำนะฉะนั้นไอตัวยำเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงตามถ้วยด้วยนะครับส่วน option รองนะครับมูลค่าสำคัญจะให้โฟกัสที่ Critical Balance ให้ได้ก่อนแล้วก็เป็นเลือกกับความชำนาญธาตุที่เท่ากันครับแล้วก็เป็นพลังงานครับพลังงานเนี่ยใช้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะส่วนเรื่องของ Constellation นะครับตัว ซี หนึ่ง เนี่ยเหมือนในจอที่เห็นเลยครับคุณสามารถแว้นบนน้ำได้แบบยาวนานมากๆแต่ว่าที่บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันไม่ได้บวกตรงๆตัวเข้าไปทำให้มันไม่ใช้ตัวค่าพลังงานเลยนะมันยังใช้อยู่ครับผมก็เลยคิดว่าสูตรคำนวณมันน่าจะเป็น ลดเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ยังหลงเหลืออยู่อะไรประมาณนี้ผมเดานะครับผมไม่ได้เช็คสูตรมันไม่รู้จะเช็คยังไงแต่บอกว่ามันอยู่บนน้ำได้นานขึ้นอีกเยอะมากๆครับในนอก Natlan ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันส่วนเรื่องของ damage เนี่ย hit แรกฮิตเดียวเท่านั้นนะครับที่เราได้จากการที่คุณกดคลิกซ้ายตีมอนตอนที่คุณเต็มสามนะครับซึ่งฮิตนี้แม่งแรงจัดเลยครับแต่ว่ามันได้แค่ฮิตเดียวแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็น damage แบบนี้ทุก hit ซี หก เลยคุณแพงอิบอายฉะนั้น ซี หนึ่ง ตอบไปเลยว่าคุ้มค่ามากเพราะว่า damage ที่ได้เนี่ยยี่สิบกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งไอ้ damage ตรงนี้ถ้าเราเทียบกับตัวละครตัวอื่นโดยมากเนี่ยมันมักจะอยู่ที่ประมาณ ซี สอง ครับแต่ว่าตัวนี้อยู่ที่ ซี หนึ่ง เลยแล้วก็ให้เรื่องคุณภาพชีวิตมาด้วย ซี หนึ่ง เนี่ยผมว่าตอบโจทย์มากๆนะครับผมให้ภาษีดีกว่าประจำตัวนะครับสำหรับผมเองตัว ซี สอง เนี่ยเหมือนใน footage ที่คุณเห็นเลยครับพอคุณกด skill แล้วคุณขึ้นปุ๊บเนี่ยคุณได้เลยสอง stack แล้วก็พอเรากดตรงหน้ามอนเราได้อีกหนึ่งเลยมันก็เลยเต็มสามเลยทันทีทำให้คุณสามารถซัดหน้ามอนได้ตั้งแต่กดเลยครับพูดง่ายๆเหมือน warm up มาให้คุณเลยแล้วพอเวลาตัวปลาปักเป้าเข้ามาหาคุณเนี่ยคุณก็จะสามารถได้ตัว stack เพิ่มขึ้นอีกครับเดิมทีปักเป้าเข้าคุณได้ค่าวิญญาณราตรีคราวนี้คุณจะได้ตัว stack เพิ่มแล้วแต่ว่าจากการที่ปักเป้าเข้าเนี่ยคุณได้แค่สองเท่านั้นนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเมื่อปักเป้ากลับเข้ามาหาตัวคุณครบสองครั้งคุณจะได้ตัวพลังงาน Night Soul เพิ่มอีกด้วยนะครับพูดง่ายๆเลยก็คือตัว ซี สอง เนี่ยทำให้คุณสามารถชนมอนได้สี่ครั้งจากเดิมที่เป็นสามครั้งนั่นเองครับแบบสรุปง่ายๆแต่ถ้าคุณ fuck up คุณโดนมอนทำให้กระเด็นและคุณมีความระยำตำบลไปตั้งแต่ฮิตแรกแล้วก็อาจจะทำให้คุณไม่ได้ใช้ในส่วนนี้เลยก็ได้ครับแต่ว่า ซี หนึ่ง เนี่ยคุณได้ใช้แน่ๆครับฉะนั้นถ้าถามผมผมมองว่า ซี หนึ่ง เนี่ยโอเคและตอบโจทย์มากแล้วไม่จำเป็นต้องไปถึง ซี สอง ก็ได้ครับส่วน C อื่นๆไม่ได้เป็นนัยสำคัญแล้วนะครับอย่าง ซี สี่ เนี่ยทำให้คุณได้พลังงานท่าไม้ตายแล้วก็ตัว damage ของท่าไม้ตายคุณเนี่ยจะได้โบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็บวกเยอะแหละครับเพราะว่าตัวคุณ เอช พี มันเยอะมากๆอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้คุ้มค่าเท่า ซี หนึ่ง กับ ซี สอง นะครับและมันไกลมากด้วยส่วน ซี หก มันก็คือ ซี หนึ่ง ที่สามารถติดได้แบบไม่มี limit ชีวิตเต็มร้อยจากติดได้หนึ่งครั้งกลายเป็นติดได้สี่ครั้งนั่นแหละครับก็จบเรียบร้อยนะครับว่าทำไมคุณถึงควรเปิดเหอะ Mualani แต่ว่าหลักๆผมให้เรื่องของการผจญภัยใน Natlan เป็นหลักเลยนะไอ้เรื่อง damage เนี่ยผมมองว่ามันก็ดีแหละแล้วก็เป็นตัวปิดระเหยที่สะใจมากด้วยเพราะว่า damage แต่ละก้อนเป็นแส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 นแบบหลายแสนนะครับมันเลยดูน่าเล่นมากๆแล้วก็ดูสนุกแต่ว่ามันไม่ได้แรงเท่า Neuvillette อยู่ดีนะครับ Neuvillette มันถี่กว่านะมันเลยแรงกว่าแล้วก็ตีทีทั้งจอเลยมึงแถมทิ้งระยะได้ด้วยโกงชิบหายส่วนใครมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าผมตกหล่นตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ Comment ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมแล้วก็มาปักหมุดให้เหมือนเดิมส่วนคำถามต่างๆที่คุณถามมาอันไหนที่ถามมาเยอะเดี๋ยวผมจะรวบรวมมาแล้วก็มาไว้ที่ปักหมุดและหลายๆอันที่ถามก็อาจจะมีคำตอบไว้ในคลิปอยู่แล้วก็ลองตั้งใจดูคลิปด้วยนะครับสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ